สวัสดีครับ มื้อนี้จะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าการอยู่เมืองนอกที่บ่มีดินปลูกนะครับ เฮ็ดจั่งใดนะครับ อันนี้ก็เห็นบ่ครับ อันนี้ก็ผักชีนะครับ ผักชีก็ปลูกใส่ไอ้กล่องไอ้อิหยังก็ น้ำดื่มนะครับ เห็นไหม นี่กำลังงามนะครับ ผักชี เห็นไหม อันตรงนี้ก็พอดีอันนั้นบ่มีก็เลยเอาตะแกรงไอ้ <laughs> ตะแกรงเฮ็ดกับข้าวนะครับ นี่เห็นบ่ เห็นว่ารากมันออก เห็นบ่ เห็นไหม เนี่ย อยู่ข้างล่างนี่ก็มีไอ้ปุ๋ยอย่างดีนี่ครับ มันเห็นบ่ อันนี้ก็เห็นบ่ นั่นน่ะ โอ้ สุดยอดเลย เห็นบ่ ฮากมันน่ะ มันจะออกมาจั่งซี้แหละ นี่ตะกร้านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะไปซื้ออีกอยู่นะครับ จะไปซื้อมาเฮ็ดอีกอยู่ งามงามนะครับ งาม อันนี้ก็เตยนะครับ เตย เตยก็พอดี เตยมันหอม ไอ้โกก็เลยเอาไปต้มใส่น้ำร้อนเรื่อย มันก็หอมนะ ก็ว่านหางจระเข้ เอาไอ้ผักชีก็โหยหม่องใดก็ขึ้นหม่องหั้นนะครับ ผักชีนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันบ่มีไอ้พื้นดินนะครับ ตามคอนดอกคอนโดนะครับ เฮ็ดได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆ อยากเฮ็ดก็เฮ็ดตามได้นะครับ อันนี้ก็สะระแหน่นะครับ สะระแหน่ อันก็หนอกซาอุนะครับ หนอกซาอุ อันนี้ก็บ่แม่นอิหยังเด้ ต้นสูงๆ นี่ เนี่ย ดอกไม้ดอกลิลลี่นะครับ กำลังสิบานนะครับ มีสามดอก ถ้ามันบานงามๆ นะครับ อันนี้ก็ดอกไม้ญี่ปุ่นดอกนี้ นี่ดอกไม้ญี่ปุ่น ไอ้โกเขาซื้อมาปลูก อันนี้ก็สะระแหน่งามๆ เฮ็ดแบบสูตรเก่านะครับ นี่มันก็มี เดี๋ยวมันเด้อ ผมสิให้ปรากฏจะเอาขึ้นไปเลย มันบ่ได้เติมน้ำยาก เห็นบ่ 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 ฮากมันน่ะ นี่ รากมันยาวนะครับ ข้างในก็ไม่ใช่อะไรนะ น้ำปุ๋ยนะครับ วันนี้จะซื้อมาหยอดลงอีกนะครับ นี่ กินได้ตลอดนะครับ ไม่ได้รดน้ำ บ่ได้หดน้ำยากนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็ยัง ผักใบเลื่อย
ใบเลื่อย
ใบเลื่อย ใบเลื่อยนะครับ ผักหอมเปรย์บ้านเฮานะ นี่ก็ผักอีตู่ ผักอีตู่ลาวเฮา มื้อนี้จะตัดถิ่มแล้ว เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เห็นไหม นี่จะรีวิวให้เพื่อนๆ ดูนะครับ นี่ซ่อนมันก็จะซ่อนในนี่แหละ ผักชีไทยเฮาเนี่ย ดอกไม้ก็งาม โอเคครับ บ๊ายบาย